สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยอ่านชื่อคลิปจินอีกแล้ว จินร่าง advance อีกแล้วเหรอพี่ ใช่ครับ วันนี้เรามาอยู่ใน rank Slam Dunk ของเซิร์ฟเวอร์จีนอีกแล้วนะครับ เรามาดูครับว่าเขามีวิธีการจัดการเจ้าจินร่างที่สองยังไง มิสอิประกบโคตรดีครับเกมนี้อ่ะแต่ก่อนอื่นครับ เสื้อของจินเนี่ยคือแบบมันช่างสวยช่างแวววับเหลือเกิน
ก็ถ้าใครสนใจเสื้อบาสแบบสวยๆเฟี้ยวๆฟ้าวๆแล้วเนื้อผ้าดีๆเนี่ยผมแนะนำ DUDE SPORT ครับผมอ่ะคือเป็นร้านแบรนด์ไทยนะครับผมของคนไทยเราเองเลยอ่ะถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยคือส่งฟรีนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมแนะนำ Inblack Termgame ฮะ รับเติมเกม Slam Dunk ราคาถูก ลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกกว่าการเติมเองแน่นอนครับ วิธีการเติมเนี่ยก็ง่ายๆครับ แค่ทักไปทางเพจของ Inblackm ครับ แล้วก็บอกว่าเติมเกม Slam Dunk ครับ แล้วก็กรอก ไอ ดี Password ครับผมให้เขาไป แล้วก็จำนวนตังค์เนาะ แล้วก็สลงสลีปอะไรเนี่ยก็ให้เขาไปเนาะ ก็ rate ราคงราคาเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับ คุ้มปลอดภัยรวดเร็ว ต้อง Inblackm Termgame
ก็มาเถอะครับ เกมนี้เนี่ยผมขออนุญาตเริ่มเกมแบบรวดเร็วนะฝั่งมิสอิร่าง advance เนี่ยก็จะมีฮาเซกาวะร่าง advance ครับมิสอิร่าง advance เนาะแล้วก็จุนครับโอ้โหมิสจี้ชูสามเข้าไปเลยฮะเริ่มเกมมา ฝั่งจินร่าง advance เนี่ยก็จะมีจินร่าง advance สกุลงิร่างสองลูคาวะร่างสองนะครับบล็อกไปครับ ก็แมตช์นี้เนี่ยเกมนี้ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตคู่จินกับคู่มิชชี่มากครับ คือมิสอิประกบจินอย่างดีเลยครับ คือแบบแจ๋วแหละ อ่ะฮาเซชูดเข้าไปครับ ก็นี่ครับ ฝั่งจินเป็นฝ่ายลุกนะอ่ะดูว่าประกบจินหล่อครับเมื่อกี้มิจจี้ไม่ตกเลยแล้วก็บล็อกจินไปครับ คือมิจจี้เนี่ยไม่หลงกลจินเลย จุน จุน dunk แล้วก็ส่งให้มิจจี้ครับมิจจี้หมุนแล้วก็ส่งให้ฮาเซไกลไปครับฮาเซแทดเลยเมื่อกี้ จินอย่างไรจินจินส่งคืนให้ลูคาว่าครับลูคาว่าก๊อปปี้ ulti ฮาเซเข้าไป ท่าก๊อปปี้ของลูคาว่าคือมันจะมีแสงอ่ะเออแสงส้มๆอ่ะในการก๊อปปี้ท่านะครับใช้ท่าก๊อปปี้เออ ก็มิจจี้ส่งคืนให้ฮาเซครับโอ้โหไกลทำไมคู่นี้มันส่งบอลอะไรมาไหม <laughs> ฮาเซชูตปะเข้าไหมเข้าครับ
Okay.
คราวนี้เป็นฝั่งจินที่ครองบอลบ้างครับจินขอลูก มิจจี้ตามครับมิจจี้ตามอุ้ยทันมาอุ้ยทันครับเกือบเกือบแล้ว คือแบบอย่าปล่อยให้จินได้อยู่โล่งๆแล้วไม่ลงแน่นอนครับ คือแบบถ้าจินอยู่โล่งๆนิดเดียวเนี่ยคือหายนะเลยใช่ไหมคือจินน่ะ แม่งแม่นอยู่แล้วอ่ะโล่งๆเนี่ยคือแบบลงชัวร์เอาง่ายๆเออแต่มันแบบมันแลกมาด้วยความแข็งทื่อใช่ไหมอุ้ย ชุดเส้นไกลครับ ลงเลยครับ <laughs> มิจจี้ถอยมาเมื่อกี้นิดเดียวลงเฉย คือเอาง่ายๆครับวิธีประกบตัว shooting guard ตัวชูตสามแต้มเนี่ยคือ ต้องประกบแบบจังหนับแบบติดหนึบเลยอะแบบตามติดเลยเพราะว่ายิ่งจินเนี่ยคือห้ามอย่าให้แม่งโล่งเลยครับอุ้ยจินเนี่ยจินโยกเอ้ยไม่ใช่จินชูดหลอกครับแต่มิจจี้ไม่หลงกลเห็นไหมสองครั้งนะครับมิจจี้เฉยมากแต่ก็ไม่ทันครับ <laughs> คือเพื่อนๆสังเกตอะไรได้ไหมครับคือท่าของจินเนี่ยไอชูดหลอกอ่ะคือมันจะยกขาข้างหนึ่งขึ้นใช่ไหมครับจะเป็นท่าชูดหลอกใช่ไหม เออแต่ท่าต่างๆของจินเนี่ยไอท่าชูดของเขาตั้งแต่ไหมครับชูดหลอกเนี่ยมันจะเป็นการยกขึ้นใช่ไหม คือมิจจี้อ่านเกมออกครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอธิบาย skill ของจินกันดีกว่าครับว่าทำไมมิซี่คนนี้เนี่ยถึงอ่านท่าทางของจินออกอ่ะเรามาดูท่าชูดของจิน ท่าล่างแรกนะท่านี้เป็นการขยับไปทางขวาครับแล้วก็ชูดเลยเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับท่าชูดของจินเนี่ยคือเห็นไหมครับกระเถิบทางขวาปุ๊บกระโดดทั้งสองขาครับแล้วก็ชูดเลยคือจะไม่มีการยกขาข้างใดข้างหนึ่ง ท่านี้ก็เหมือนกันครับจะชูดเร็วกว่าท่าที่แล้วนะแต่ท่านี้ เห็นไหมขยับปุ๊บชูดเลยคือจะไปทั้งสองขาครับคือจะไม่มีการยกนะ อ่ะ แม้แต่ท่านี้ไอ้กระดึบสองทีกระดึบไปด้านข้างเห็นไหมครับกระดึบกระดึบเสร็จ ถีบตัว ถีบตัวคือคือขาขึ้นทั้งสองข้างเห็นไหมครับเออคือจะไม่มีการยกอ่ะแต่ ไอ้ท่า อันนี้เนี่ยคือมันท่าหลอกเนี่ยคือมันเห็นชัดๆเลยครับว่า คือมันคือท่าหลอกอ่ะ คือดูเขาก็รู้ว่ามันปกติจินคือมันจะชูดมันจะไปทั้งสองขานะครับเนี่ยแม้แต่รับลูกจากเพื่อนมาเนี่ยคือ มันไม่มีการยกไม่มีการอะไรเลยถ้าเราดูง่ายๆคือจินจะชูด หรือว่าจินจะหลอกเนี่ยเนี่ยวิธีจินจะหลอกคือแม่งเนี่ยเห็นเห็นกันชัดๆเลยครับว่าไอ้ท่าเนี่ยคือแม่งหลอกอ่ะคือง่ายๆถ้ามันยกขาเงี้ยคือดูก็รู้ว่ามันหลอกครับ คือวิธีการดูก็ง่ายๆครับแม้แต่ท่าชูดกลางสนามก็เหอะ อ่ะลองดูครับนี่ครับเห็นไหม คือมันจะไปกระโดดขึ้นทั้งสองข้างเลยครับขาของเขาเนี่ยคือมันไม่มีการยกยกอะยกแบบหลอกอะเออมันปลอมครับเออวิธีการดูก็จะง่ายๆก็ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับจินร่างที่สองนะวิธีการดูท่าหลอกชูดของเขาครับ ก็กลับสู่เกมของเรากันดีกว่าครับ อย่างไรมิจี้เมื่อกี้ถึงไหนวะเนี่ยมิจี้ชูด ไม่ลง จุน rebound ได้ครับส่งให้มิดมิดถอยถอยแล้วก็โดนจินบล็อกครับอืม จินรับลูกชูดเลยเหรอไม่ลงครับ คือแบบ มิจี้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 ฮาเซโอ้โหฮาเซชูดกลางเลยฮะมิจี้ไม่ค่อยแบบมีจังหวะชูดสักเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้เนี่ยสิบสี่ต่อแปดครับจิน โอ้โหจินกระแทก มิสอีไปครับเห็นไหมครับไอ้ skill กระแทกอ่ะเออแต่มันมีตัวซ้อนไงครับ <laughs> โอ้โหซ้อนกันสามคน <laughs> อุ้ย ฮาเซใช้ ulti ตกไปบ้างเมื่อกี้คือตอนนี้จินแม่งโอ้โหโดนสามลุมหนึ่งครับ <laughs> เลิกบล็อกทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลย <laughs> หมดเวลาสิบแปดวิเลยครับจินแม่งโดนลุมสม <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะต่อต่อให้มี skill กระแทกเออ คือมันซ้อนซะอย่างนี้โอ้โหแล้วฮาเซมันไวครับมันสามารถแบบวิ่งเข้าไปช่วยซ้อนเข้าไปครับเห็นไหมมิจจี้ไม่หลงเลยแต่เมื่อกี้มีหลงไปหนึ่งดอกใช่ไหมเออ <laughs> ยังดีนะมีคนซ้อน ก็เทคนิควิธีการดูจิน จินหลอกเนี่ยก็จะประมาณนั้นเลยครับคือถ้าเห็นยกขาเออรู้แล้วว่ามันหลอกแต่ต้องดูดีๆนะครับบางทีก็มีหลงมีอะไรบ้างนะคือมันแบบมันจะไม่ต่างนะครับเนี่ยเออถือท่าหลอกหลอกของเขาคือมันจะยกแบบคือมันจะเห็นเลยครับว่าท่าหลอกมันคือมันหลอกอ่ะเออมันหลอกเลยยกมาข้างนึงอ่ะเออมิจจี้โอ้โหโดนบล็อกมิจจี้ทำแต้มลำบากอ่ะนะ มิจจี้หมุนส่งคือแบบฮาเซนี่ทำแต้มอย่างเดียวทั้งบล็อกทั้งอะไรเลยไปเนี่ย <laughs> ตอนนี้เหลือห้าสิบเก้าวิครับอุ้ยจินอุ้ยจินหลอกก็ใช้ ulti ฟูอุ้ยจุนกระชากแล้วโอ้จุน <laughs> จุนนี่แบบ มาใช้ ulti กับจินโดยเฉพาะเลยครับมาสวนกันเลยเออ <laughs> แล้วก็ดังลงไปเลย ต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะจินนี่จินนี่ได้ลูกครับจินนี่กึ๊บแล้วก็อุ้ยดันจุนดันกระเด็นแล้วแต่ลงไหมลงด้วยครับ คือไอ้ท่านี้เนี่ยเป็นการลดการรบกวนครับคือมันไม่ใช่เข้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูมันจะมีการดันของเขาอีกอีกประมาณเกมหนึ่งอ่ะเออน่าจะเกมต่อไปมั้ง อ่ะ คือมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนดันฝั่งตรงข้ามมาที่แบบขึ้นกระโดดขึ้นไปบล็อกพร้อมเราอะไรประมาณนี้เป็น passive นะครับเออเป็นแบบเป็นท่าของร่างแรกอะนะแต่แบบเหมือนแบบการการรบกวนไม่ใช่การการรบกวนเนี่ยลดการรบกวนครับเออมันไม่ใช่แบบลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตอนแรกที่ผมเข้าใจเขาจะเข้าใจประมาณนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับถ้ามันจะดันฝั่งตรงข้ามแล้วมันจะทำให้ชูดลงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันจะโกงไปใช่ไหมเออเกมมันทำมา balance นะโอ้โหมิซี่ไม่หลงกลเลยครับยกมาเนี่ยกูรู้กูดูออกเดี๋ยวนะจินทำอะไรเนี่ยฮะอุ้ยจินชูดเลยครับโหชูดเข้าด้วยดีประเด็นโอ้โห แล้วเมื่อกี้ฮาเซอยู่ด้วยนะ คือจินแม่งร้ายกาจแบบเรื่องการทำแต้มเนี่ยมันเกินไปนะ ลงปะโอ้โหมิซี่ก็ลงครับ ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่วะเนี่ยหกวิครับยี่สิบแปดต่อสิบหกจินอย่างไรอ่ะอุ้ยจินดันฮาเซเห็นไหมครับไม่เข้านะเออต่อให้เป็นการดันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จบเกมไปครับผม เราก็มาต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับอยู่กับจินล่า advance เหมือนเดิมนะจินรับลูกแล้วก็ชูลงไปเลยครับ คือ อย่าให้จินได้โล่งอ่ะอย่าให้จินมีพื้นที่ถ้ามีเนี่ยหายนะเลยครับลงไหมไม่ลงครับ สกุงิสกุงิ rebound แล้วก็ให้จินชูตเลยโอ้โห คือจินโล่งเลยครับ <laughs> โล่งอย่างนี้หายนะแน่นอนครับโคส่งให้โคชิโนะโคชิโนะโยกโยกอีกแล้วแล้วก็ส่งให้จินมาจิน dribble แล้วก็ชูต โอ้โหชูตแสกหน้านะฮะ เอาไม่อยู่ครับ คือไม่โล่งเนี่ยมันก็น่ากลัวคือแบบจินแม่งชูตแม่นจริงๆจริง นะ คือตอนนี้เปิดวงไปสามวงแล้วครับแต่ยังวงขั้นที่หนึ่งนะวงขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือจะไม่มี buff อะไรนะครับ เออ ของจินเนี่ยคือเขาจะเริ่มที่วงขั้นที่สองนะไอ้ buff อะไรของเขาเนี่ยนะแต่มันแบบยังมีเหยียบเพิ่มความลงความเร็วใช่ไหมอ่ะ โอ้โห คือแบบ อย่างไรครับโคชิโนะ ส่งให้จินจินหลอกหลงกลด้วยโอ้โหแล้วตามมาบล็อกทันครับยังดีนะตามมาบล็อกทันไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยอุ้ยแล้วก็หลงกลอุ้ยแล้วก็โดนซ้อน จินโดนซ้อนนะแล้วก็ชูด รับลูกจากเพื่อนปุ๊บขอลูกชูดไวเลย <laughs> จิน คือตัวละครที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะรับมือยากอย่างเงี้ยนะครับนะแต่พอเราแบบเล่นกับเขาไปบ่อยๆเจอบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วดูดูท่าทางอะไรเงี้ยมันก็แบบเริ่มรับมือง่ายแล้วอย่างจินเนี่ยถ้ามันยกขาเนี่ยคือเรารู้แล้วว่ามันหลอกอย่างเงี้ยจึ๊บหลอกอุ้ยแล้วก็ดันครับ ไม่ลงครับเห็นไหมเป็นการรบกวนนะครับรบกวนลดลงแต่มันไม่ใช่จะลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ skill ดันของเขาเนี่ยนะ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับถ้าไม่มีคลิปต้นฉบับเนี่ยก็ไม่สามารถเอามาทำได้นะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าคลิปที่ผมเอามาเนี่ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับคือไม่ได้เอามาแบบเต็มทั้งหมดนะ ก็จินหลอกโอ้โหจินโดนลุคาว่าตามไปตบได้ครับ <laughs> เริ่มลุคาว่าเริ่มแบบเริ่มแบบจับไตได้แล้วครับ <laughs> คือมันยกแบบเห็นต้องๆเลยเพราะถ้าชูตของจินเนี่ยคือมันมันชูตมันไม่มีการยกขาแบบนี้ใช่ไหมเออมันก็ดูแบบมันดูก็ถามมันดูง่ายไหมดูง่ายเลยแหละครับนะ เพราะมันจะมีเวลาอยู่ที่ตอนที่เขายกขาใช่ไหม เออ อ่ะสกุลงิส่งให้ โคชิโนะโคชิโนะจินขอลูกครับยกมือขอลูกแล้วส่งคืน ยกมือไหมจิน โคชิโนะชูตเลยครับ ดูโล่งงี้ เกือบอ้าวอย่างไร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 อ้าวอย่างไร โคชิโนะชูตเลยไม่ลงว่ะ สกุลงิ rebound แล้วครับส่งให้คืนส่งคืนส่งคืนโนะโคชิโนะโยกแล้วก็โหส่งอย่างนี้ไม่ปาอัดหน้าล่ะไกลเกิน <laughs> โคชิโนะมันโยกโยกอย่างเดียวเลย คือตอนนี้คะแนนเริ่มสูสีแล้วครับจินต้องทำแต้มแล้วล่ะครับจินขอลูกแล้วก็ชูตโอ้โหชูตแสกหน้าอีกแล้วว่ะ คือแบบต้องลูนต้องแบบเหนียวจริงนะลูนต้องแน่นจริงไอ้กันการรบกวนชูตสามเนี่ยก็ถ้าสมมตินะครับเออสมมติถ้าจินเนี่ยมันพิ้วกว่านี้เนี่ยโอ้โหผมว่า แม่งแห่ไปเล่นจินกันหมดแล้วครับเพราะว่าแม่ง คือมันแม่นอยู่เลยไหมใช่ไหมเรื่องการชูตสามแต้มอะไรเงี้ย คือแบบมันถ้ามันมีความพิ้วโอ้โห โกงใช่ไหมคือเกมแม่งทำมาโอเคแล้วอ่ะเกมแม่งทำมาสมดุลมากๆแล้วอ่ะถ้ามันพิ้วกว่านี้เนี่ย นะคือแบบมันจะแบบไอ้นี่ไปเว้ย เออมันแม่นจริงเว้ยแค่โล่งๆอ่ะจินมันลงชัวร์เลยไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยแต่แบบแค่มาแบบความทื่ออะไรนะความพิ้วจินแม่งขาดแค่นี้ครับเรื่องความพิ้วแต่ไอ้แค่นี้เนี่ยนะครับที่ไม่แค่นี้เพราะความพิ้วเนี่ยมันจำเป็นสำหรับเกมบาสมากเลยใช่ไหมสำหรับเกมเนี้ยนี่แล้วก็โล่งๆเลยปล่อยให้จินโล่งอย่างเงี้ยเนี่ยหายนะ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบครับเวลาเหลือหนึ่งนาทีครับยังพอมีเวลาอยู่ครับฝั่งนู้น มันสูสีนะนะสกุล rebound แล้วส่งให้จิน จินเหยียบลูกกระเด็ด เข้าโอ้แต่เป็นเข้าสองแต้มนะ หรือเขาว่า copy skill แล้วก็ชูตไม่ลงครับสกุลงิ rebound ส่งให้จินจินใช้ ulti ชูตโอ้โหเสียวโดนบล็อกเหลือเกิน คือแบบกระโดดบล็อกซ้อนอย่างนี้ คือมีโอกาสโดนเลยแหละจินเนี่ยเสียวสันหลัง <laughs> เสียวสันหลังวาบเลยปะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ สามสิบสามต่อยี่สิบหก ครับเหลือสิบสี่วิครับจินเหยียบวงแล้วก็วิ่งไปไกลเลยครับขอลูกแล้วก็ชูตเลยโอ้โหรู้เขาว่าตามไม่ทันครับคือวิ่งไวแล้วก็ขอลูกแล้วก็ชูตเลยไม่ทันแน่นอนก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับแมตช์เมื่อกี้เนี่ยก็น่าจะรู้ผลกันอยู่แล้วนะคะแนนห่างสักพักห่างกันตั้งขนาดนั้นอ่ะเออ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากตบไลค์ตบ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน